โอ้
พอพอ
ยังอยู่บ่
บ่ไอ้หู
ฮะ
ไอ้หู
ว้าย เอ็นขึ้นหลายแต่แต่ข่อยบ่ทันเห็นจักโตอยู่จุดใส่เออเออนี่โอ้ อ่า ว้า อ่าพี่น้อง ยามแดงเนาะพี่น้องมายางหล่อคลองหลังบ้านเดียเนาะพี่น้องเนาะ อือหือ ไปพี่น้องไปย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง ย่างไปอีกก่อนสักพักนึงก่อนพี่น้องเลย ใส่ผ้าปิดปากก่อนบัดนี้ โอ้แถวนี้ก็เห็นงามไปน่าดีเนาะ เห็นงามอีหลีบ่นี่วะ
โอ้จะลองจำปา
จำปี
นี่นอนเลย เป็นเป็นไฟมันกัด
ดอกไม้งามเว้ย สีออกสีเหลืองตัวนี้ อ๋อรีวิวตึกก่อน เฮือนแล้วเฮือนแล้วเชียว ว้าว ไปป้าไปแล้ว <laughs> เอาไปป้าไปแล้ว อ่ามื้อนี้ก็บ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะมาย่างหลังบ้านซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเดินมาเลาะดินนะพา มาย่างนะ นอนอยู่ซื่อกะ เมื่อยนะพี่น้อง ต้องย่างสูบเอาฝุ่นเอาหยังแหน่จักหน่อยนะ พอมีแรง
อย่างเคยเนาะ
ใช่
อย่างเขาเขาไปดีกิน
แมวฮะ
เขาอย่าง
เอิ้นมันติ
เขาไปไหน
เงี้ยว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 
อย่าง
เฮ้ยเห็นยังอยู่หันฮะ ฮะเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว มีคนย่างโอ้ยมาแล้วมาแล้ว เมียวเมียวเมียว เมียว เมียว <laughs> ยามแลงของแถวคลอง
โอ้ผมพวกเห็นหลอกมัน เจ๊ดอกมันเลย ผู้ว่างูนี่
อืม โอ้ตะเวนตกแล้วพี่น้องทางนั้นแรงเจียงเคืองไงเนาะ โอ้คิดฮอดประเทศลาวข้อยเด้เนาะ งามเว้ยตะเวนตก คันอยู่ไปบ้านเฮากะคันอยู่บ้านข้อยก็สิเป็นอยู่ริมแม่น้ำคลองเนาะพี่น้อง อย่าอยู่ริมแม่น้ำคลองตะเวนสิตกแรง ตะเวนสิตกดิน <laughs> แต่อยู่นี่ก็ เจ็ดแปดปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะ แล้วย่างไปขึ้นสะพานยืนอยู่กลางหันแล้วก็ถ่ายแล้วก็กลับ ในสะพานในไกลนี่ คอยย่างที่สิฝ่าไว้ใส่ เออ จอดเอาจอดเอามันก็เมื่อยแล้วบัดนี้ นะพี่น้องอ่ะ อ้าวอ๋อ
ไปแล้ว
บ่เห็นครับ ไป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  โอ้
สองค่ะ
ยังอยู่บ่
หมอ
ไปแล้วบ่
มันเก่าขึ้นมันมันลง
ไป ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มมืดเริ่มค่ำเข้ามาแล้วเด้อบัดนี้เด้อ น้ำไปขึ้นสะพานยืนอยู่หั่นน่ะ มันจั่งได้แบบว่า มุมกว้างๆแหน่
เดี๋ยวก็
มาอีหยัง
ไม้ต่อย่อหมายย่อโอ้เขาย่างอยู่มันก็ใหญ่แต่ละนี่ นี่นะ โควิดมาผู้ใหญ่มัน
<laughs> เจอบ่พุงนี่แหละพี่น้องหาลายเช็ดโจรนี่แหละนี่ อย่านะอย่าเฮ็ดกับโจรนะ <laughs> เนาะ เออเป็นหยังน้อยเนาะ
เป็นลม
เออ ทางเขามันมืดอันจะมีกลุ่ม เรือไม้ดอกพี่น้อง จับแขนเอื่อยในเรื่องรู้ดีเด้อ ไปฮะจะมาสิกลับเลยพี่น้องสิขอจบคลิปเลยเด้อพี่น้อง เอ้ยมีตุมีตุ่มยังน้อยทางกลางเนาะ มีแนวมีแนวเขาเล่นกล่องอะไรเนาะ อ่าฮะก็สิขอจบคลิปอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ยนี่ก็คือโบเบ้เนาะพี่น้องเนาะนี่ที่เห็นนี่ก็คือโบเบ้เนาะพี่น้องเนาะ ดูดี จบคลิปด้วยซะดูดีอ่ะ แล้วอันสบายดีก็ ฝากนะฝากเลยฝากเลย
ฝาก กดไลค์กดติดตามให้หนุ่มบ่าวลาวเด้อ
สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดีบ๊ายบายพี่น้องไปแล้ว สบายดีก่อนเนาะสบายดีวัตถุผู้ทุกคนกันเด้อ สาวสุกน้ำสาววันน้ำเด้อสบายดีเอ้อเขาบอกสบายดีสักพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เฮามา
ว้า เอา
หาหัวหาขวดพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง